Kids AnnaAnda
เล่นปาร์ตี้โฟมกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ทางสระจะเริ่มปล่อยโฟมออกมาแล้วนะคะ โฟมเยอะมากค่ะทุกคน นี่อันนาอันดาไปเล่นแล้วนะคะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ โฟมเยอะมาก แต่เล่นต้องระวังอย่าให้เข้าตานะคะทุกคน เพราะว่าอาจจะแสบตาได้นะคะ คิวมานั่งตั้งหลักก่อนนะคะ เพราะลงไปนี่คือโฟมท่วมหัวแน่นะคะทุกคน เสียงดนตรีเร้ามากนะคะ เสียงอาจจะ ขัดขัดกันหน่อยนะคะทุกคน อันนาอันดาระวังเข้าตานะคะ หันหลังอย่างนั้นแหละค่ะ ใช่ค่ะ หันหลังกระโฟมนะคะ ทุกคน อันดากลายเป็นมนุษย์โฟมไปแล้วนะคะ โฟมเต็มหัวเลยนะคะ อันนาอันดาระวังโฟมเข้าตาด้วยนะคะ ทุกคนดูโมเดล <laughs> โมเดลไหวไหมเนี่ย โฟมเต็มหน้าเลยนะคะ นี่ค่ะ ปาดไปหนึ่งทีนะคะ เป็นไงคะ อย่าให้โฟมเข้าตากันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวจะแสบตากันนะคะ อันดายิ้มหน่อย โมเดลโฟมเข้าตาออกมาล้างก่อนค่ะ นี่ค่ะ อันนามันมากนะคะ แอบโยกนิดนึงค่ะ อันนาหายไปไหนแล้ว ทุกคน โดนโฟมกลืนเข้าไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างเขาก็จะมีก๊อกน้ำให้สำหรับล้างหน้าล้างตัวด้วยนะคะ ถ้าใครโดนโฟมมาแสบตาก็ออกมาล้างได้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ เรามาต่อกันที่สไลเดอร์ด้านหลังอีกนะคะ ที่นี่จะมีสไลเดอร์ประมาณสี่อันนะคะ ให้เด็กๆเล่นนะคะ นี่นะคะ นาดาไปแล้วค่ะทุกคน ตรงฝั่งนี้จะเป็นทางให้ปีนขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นสไลเดอร์ มีบ่อน้ำให้เด็กๆลงด้วยนะคะ นี่นะคะ อนาดาจะแข่งกันนะคะ ว่าใครจะมาถึงก่อนนะคะ ด้านบนเขาก็จะมีน้ำพุนะคะ เป็นฝนนะคะ เหมือนฝนเทียมนะคะ เพื่อให้เด็กไม่ร้อนนะคะ <laughs> ป๊าป๊าลื่นนะคะทุกคน โมเดลมาค่ะ เดี๋ยวมาแล้ว มาเร็วแล้ว ค่ะ น้ำไม่ได้ลึกมากนะคะ ทุกคน เด็กๆเด็กสามารถเล่นได้นะคะ แต่ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ นี่ นี่นะคะ นานามาแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนาอันดาแล้วก็โมเดลนะคะ จะแข่งกันมานะคะ ดูนะคะ ว่าใครจะมาถึงก่อนกันนะคะ นี่อันนานำมาแล้วทุกคน มาค่ะ อันนาเร็วๆอันนาเร็วๆนี่อันนาถึงแล้วค่ะ ตามด้วยอันดานะคะ ไม่ต้องเศร้าไหมคะลูก แล้วก็ตามด้วยโมเดลนะคะ ทุกคน
มีคิว มาแล้ว
นี่นะคะ หลังจากเด็กๆเล่นปาร์ตี้โฟมเมื่อกี้นะคะ เด็กๆบอกแสบตานะคะ ไม่เล่นสไลเดอร์นี้จะสนุกกว่านะคะ นี่นะคะ อันดามาแล้วนะคะ ค่อยๆค่ะลูก นี่นะคะ อันดา อันดาระวังตกค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยอันนานะคะ โมเดลจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องอาศัยการปีนขึ้นมาแล้วก็มาสไลด์ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่นะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วนะคะ โมเดลติดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มาอันดานามาค่ะ เร็วๆค่ะ
อย่าห้าโย
นี่นะคะ อันดาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
มาแล้ว เร็ว
มาเร็ว อันนามาเร็ว <laughs> ล้มนะคะทุกคน ค่อยๆมาค่ะลูก เย้ อันนาถึงแล้วค่ะ เหนื่อยไหมคะ อันนาอันดา เหนื่อยมากๆเลย
แต่นี้หรือยังอันดาจะเข้าไป
เปลี่ยนมาเล่นสระนี้มั่งเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่เข้าไปในนั้นดีกว่า
นี่นะคะ ข้างๆก็จะมีบ่ออีกนะคะ ให้เด็กๆลงมาปล่อยพลังนะคะ อันนี้จะมีห่วงยางกลมๆนะคะ ให้เด็กๆเข้าไปอยู่ด้านในนะคะ อันนานาตีขาใส่น้ำกระเด็นโดนหน้าโมเดลเต็มไปหมดเลยนะคะตอนนี้ <laughs> นี่นะคะ อี คิว สนุกสุดแล้วนะคะ นี่ฟังเพลงไปเต้นไปนะคะ เล่นน้ำไปนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เจเจก็ขึ้นไปที่ห่วงยางกลมๆรอป๊าป๊าหมุนให้แล้วนะคะ ไปค่ะเด็กๆนะคะ เด็กๆโดนลอยแพนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นห่วงยางกลมๆตรงนี้นะคะ เด็กๆนั่งอยู่ข้างในนะคะ มองเห็นไหมคะ
ออกแล้วเหรออ่าจับให้ ได้ข้างใน
ตอนนี้เริ่มเหลือเราแค่ไม่กี่คนแล้วนะคะ เด็กๆคนอื่นเริ่มกลับบ้านกันไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนแบบว่าปิดสระเล่นส่วนตัวแล้วนะคะทุกคน
สนุก สนุก ถ้าอยากเล่นสไลเดอร์อีกรอบนึง
ทุกคนเรามาส่งท้ายด้วยสไลเดอร์อันนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไหลลึกแล้ว
นำโดยอันนาอันดานะคะ แล้วก็อีคิวกับป๊าป๊าก็จะมาเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเล่นรอบนี้รอบสุดท้ายเราก็จะอาบน้ำกลับบ้านกันแล้วค่ะ นี่นะคะ อันดาลงมาแล้วนะคะ อันนาบอกขอนั่งทำใจก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ โมเดลเป็นกองเชียร์นะคะโมเดลรอบนี้โมเดลขอสละสิทธิ์นะคะไม่กล้าเล่นนะคะ นี่นะคะป๊าป๊ากับ Ikkyu ก็กำลังจะสไลเดอร์ลงมาแล้วนะคะ อาจจะปล่อย Ikkyu ลงมาก่อนนะคะนี่ Ikkyu จะโชว์เดี่ยวนะคะทุกคน มาลุ้นกันค่ะหนึ่งสองสามมาแล้วค่ะ เกือบหลุดออกไปข้างนอกสระเลยนะคะทุกคน ป๊าป๊ามาแล้วค่ะ <laughs> ตกน้ำไปแล้วนะคะทุกคน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ